แล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะ ในวันนี้ผมจะมาสุ่มตัวตึงตัวใหม่นะทุกคนก็คือโกโจนั่นเองนะ ก็หลังจากที่อัปเดต1เข้ามาเนี่ยคือผมยังไม่ได้ทำคลิปสุ่มตัวใหม่เลยทุกคนก็อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ตัวแรกที่ผมได้ในคลิปนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มเลยดีไหมแต่ว่ามันอยู่ตรงริมมาดีทุกคนมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ โอกาสออกเนี่ยมันอาจจะยากกว่าเดิมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพชรเราไม่อยู่ 168,000 ทุกคนคิดว่าน่าจะออกแหละคลิปเนี้ย ก็ตอนนี้ผมได้เตรียมของ EVO ไว้แล้วนะ เน่เน่เน่นิ้ว 27 อันนะ มันใช้นิ้ว 20 ชิ้นทุกคน แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่พอว่ะขาด3อัน แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปลงหากันก็ได้นะแป๊บเดียว สุ่มตัวให้ได้ก่อนตอนนี้ ฟลึบ เฮ้ย ทุกคน ตู้การันตีมันรีไปแล้วนะ ดูสิว่าตัวอะไรจะออกปุ๊บ ใครออกวะ <laughs> ใครออกวะ เมื่อกี้ใครออกทุกคนไม่ทันดูด้วยแฮะ กดเร็วเกินน่าจะเป็นตัวนี้นะ โอ้โห ตัวแบบอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน เราต้องการฝั่งซ้ายนะ ไม่ใช่ฝั่งขวานะ ไปกันต่อ สรุปแล้วนะทุกคน การันตีนะตัวนี้ น่าจะเป็นอุซุย เอ้า ใครออกวะเนี่ย <laughs> มันไม่ได้อยู่ในตู้นะ มันหลุดเลทมาเนี่ย หลุดเลทมาไกลมากทุกคน สุ่มไปอีกนะ ตอนนี้โอ้โหเหลือเพชรอยู่แบบ130,000นะทุกคน หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ออกหนึ่งตัวนะ นึกว่าจะการันตีอีกแล้ว ดูสิว่าใครออก ใครออกเอ่ย เอ้ย ทุกคนมาแล้วนะ โกโจ ก็เป็นตัวที่น่าจะปลด limit ได้นะตัวนี้ เพราะว่าไอ้ลูกตาที่อยู่ใน shop โกโจเนี่ย โอ้โห แบบให้แลกโคตรเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถแลกได้กี่อันนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมว่านะ สุ่ม rerotate สัก10ครั้งก่อนไหม เปิดไปก่อนนะทุกคน 10 ครั้งนะ ปึ๊บ ขอ buff ลุงอะไรก็ได้ มาก่อน ขอแอคสักหน่อย หรือว่าจะเป็นโมนาดเลยก็ได้นะ ตอนนี้เนี่ยผมมีโกโจ buff โมนาดอยู่2ตัวนะทุกคนที่ไม่ใช่รหัสหลักผมนะ ก็นั่นแหละยังไม่ได้ evo เช่นกันนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะ evo โกโจเป็นครั้งแรกเลยนะ เอาสุ่มเลยไปละ ไม่เป็นไร สุ่มเลยเพลินไปหน่อย โอ้โห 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 สภาพทุกคน ก็เดี๋ยวผมต้องไปหาของ evo มาก่อนนะ ขาดอันนี้อยู่3ชิ้นทุกคน อย่างอื่นน่าจะพอดีเลยแหละ ก็เดี๋ยวมันลงไหนได้อะผมว่าไปลงในอันนี้ดีกว่านะทุกคน Legend Stage นะ แล้วก็ double โอเค ลงด่านแรกเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทุกคน สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ โอเค เรียบร้อยขอ 3 อันนะ ขี้เกียจลงอีกรอบนึง เท่าไหร่ โอ้โห3 อันเป๊ะทุกคน <laughs> 3 อันเป๊ะนะ ไปกลับไปอีโวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเหลือนิ้วอยู่ 7 อันเนาะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเอาไปแลกนิ้วด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่แลกนิ้วสิ เอาไปแลก reroll นะทุกคน ไป ก็เป็นตัวแรกเลยทุกคนที่ผมได้ทำการอีโวในอัปเดตนี้นะ ปึ๊บเข้ามา เข้ามา เอาลืมแลกลูกตามาอีกโถเอ้ย ผมจะรี stat ก่อนดีไหมทุกคน ตอนนี้ผมมี stat chip กี่อันก็ไม่รู้นะ ขอแลกก่อนแป๊บหนึ่งปึ๊บ ลูกตา อ่ะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแลก reroll ด้วยเนาะ เพราะว่าอัปเดตหนึ่งเนี่ยมันจะแจก reroll อยู่ที่ 50 อันนะ แต่ว่าต้องเอานิ้วมาแลกนะทุกคน ของฟรีนะ ของฟรีแต่โคตรดีเลย แต่ว่าเราต้องเสียเวลาเล่นนิดนึงทุกคน stat reroll อยู่ไหนวะอยู่นี่ทุกคน มา โหมีน้อยมากเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวจะสุ่มเอาเท่าที่มีละกัน แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ C แล้วก็ B แล้วก็ B นะ จะรีดีหรือเปล่า ผมว่าผมไปเก็บ 5,000 คิวก่อนดีไหม เออ ผมว่าไป take down 5,000 คิวก่อนดีกว่านะน่าจะปั้นสุดไม่ได้คลิปนี้ทุกคน น่าจะได้แค่ EVO นะ แล้วก็ลองเอาไปเล่นดูสักหน่อยเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปปั้น stat ทีหลังละกัน 7 อัน ขอแบบ marksman marksman ไม่เอาเลเวลสิ เอา marksman marksman เอา marksman ไปก่อนทุกคน เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆละผมว่า ถ้าคนมันจะได้โมนาด ยังไงมันก็ได้วะทุกคน ปรับ ปรับ สวยงาม <laughs> สวยงามทุกคน buff โคตรกากอะนะ ไป อีโวเลย แล้วก็เดี๋ยวลองดู limit แล้วกันว่ามันจะ limit break ยังไงนะอุ้ยกลายเป็นตัว secret เหรอ เดี๋ยวนะ จากตัว mythic กลายเป็นตัว secret เออว่ะทุกคน ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันกลายเป็นตัว secret อะโกโจอะอีโวเลย 15,000นะปึ๊บ เรียบร้อยนะทุกคนได้ stat chip มา หลายอันอยู่ 5 อันแล้วรวมๆเฮ้ย มันกลายเป็นตัว secret เนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยทุกคนปึ๊บ ไหนดูดิ ว้าว เดี๋ยวก็ evo ไม่ใช่ evo ดิ อัพเลเวลเลย อ่ะ ก็เป็นเลเวล60เนาะทุกคน อ่ะทุกคนก็หลังจากที่เราทำเป็นเลเวล60 แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ผมยังหาที่อัพ limit rate มันอยู่ ผมหาไม่เจอจริงๆทุกคน Six Eye นะ อันนี้เนี่ยมันสามารถอัปเกรด Evolution ได้นะทุกคน แต่ว่าผมหาไม่เจอจริงๆว่ามันอัพตรงไหนนะ คือไปดูที่ evo เนี่ยก็ไม่เจอเหมือนกันทุกคน น่าจะเป็นอัปเดตถัดไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใครที่รู้วิธีการใช้งานไอ้ดวงตานี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่มาหรือเปล่า หรือว่าเราต้องแลกลูกตามาก่อน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่เห็นจริงๆที่อัปเกรดมันนะ เนี่ยไปดูที่ evo ดิ มาดูก่อนนะว่ามันมีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่เห็นจริงๆทุกคน น่าจะยังไม่มานะ เนี่ยมันไม่มีตัวให้เราอัปเกรดทุกคนเห็นไหม อันนี้มันส่วนของ evo เอาง่ายๆมันไม่น่าจะเกี่ยวกันปะหรือมันตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน นั่นแหละ ยังไงก็ใครที่รู้เนี่ยฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะว่ามันมาแล้วหรือว่ามันยังไม่มานะสำหรับระบบ Limit Rate นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดลองเล่นใน Infinity สักด่านหนึ่งละกันเนาะ มาดูซิว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะ แต่ว่าโกโจในหลายๆเกมเนี่ยมันก็เก่งนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะเก่งหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นในธรรมดาสิ Infinity ด่านแรกแล้วกันเนาะ ไปลองตัวกัน มาทุกคนเดี๋ยวก็จะมาดูดีกว่านะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ก็อย่างที่ผมอ่าน Passive Skill ของมันนะทุกคน คือมันจะบวก damage 20% นะ แล้วก็ SPA ลบ 10% เนาะ หรือว่าตีเร็วขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ Limit Rate ของมันจะคือการกันสถานะผิดปกติเนาะทุกคน แล้วก็มีบวก damage 1%เนาะต่อ wave ใช่ไหมน่าจะเป็นต่อ wave นะ คือแบบมันจะบวก 1% ต่อ wave ทุกคน ก็อันนี้ requirement 8 คือไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นอะไร น่าจะเป็นอัปเกรดขั้น 8 เนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยทุกคน ก็เดี๋ยวลองอัพดูแล้วกันเนาะ ไป ขั้นที่ 1 นะ 2,500 อันนี้คือ damage ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็อัพต่อมา 3,400 นะ อัพขั้นต่อมาก็จะมีท่าใหม่มาแล้วทุกคน อันนี้คือท่าแรกนะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม อัพมาเลย 5,000 นะ อุ้ย ตีตรงเหรอ ตีทางตรง ก็เป็นปกตินะทุกคนสำหรับโกโจในหลายๆเกมนะ อัพขั้นต่อมา 6,500 นะ แล้วก็อัพขั้นต่อมา 7,400 ทุกคน damage ก็แบบเหมือนจะธรรมดาอยู่นะ โอเค อัพขั้นต่อมาเลย 9,000 ทุกคน ก็จะมีท่าใหม่มานะ ปึ๊บ เมื่อกี้เป็น red เนาะ อันนี้เป็นม่วงนะทุกคน แดงแล้วก็ม่วงนะ มาผสมกันไป ปึ๊บ ตีแล้วเหรอ เมื่อกี้ไม่ทันเห็นเลย นี่ทุกคน โห แต่วงโจมตีแบบสั้นมากอะทุกคน ไม่ไกลเลยนะ ถือว่าใกล้เลย ปึ๊บ เห็นไหม ใกล้มากนะ โหย บอสไหลไปแล้ว บอสไหลไปแล้ว อัพขั้นต่อมานะ อยู่ที่ 9,900 ทุกคน แล้วก็อัพขั้นต่อมาเป็น 12,000 นะ อันนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยทุกคน เพราะว่ามันเนี่ย อัปเกรด requirement 8 มันต้องมีอะไรนะทุกคน อัพเลย ปึ๊บ นั่นไง นั่นไงทุกคน ก็เป็น skill กดนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้บอสตรงนี้ก่อน มาดูกันต่อนะทุกคนก็สำหรับ skill ของโกโจนะมันเป็น skill กดเนาะอันนี้เนี่ยมันจะพอเราใช้งานนะมันจะบวก damage ให้โกโจ 50% นะทุกคนแล้วก็มันจะแช่แข็งศัตรูที่อยู่ในวงนะ10 วินาทีทุกคนแล้วก็จะ เหมือนจะลด cooldown ด้วยนะ 2% ไปจนถึง 10% นะทุกคนคือแบบก็เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวลองกดดูสักทีนึงแล้วกันเนาะกดเลยปึ๊บ มีแอนิเมชันนะ ดู เท่อย่างสวย เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องจัดทุกคน10 วินะแล้วก็บวก damage 50% อ๋อหมดแล้ว ก็เอาเรื่องอยู่ทุกคนไอ้ skill สวยมากนะแอนิเมชันแบบจัดเต็มอะอัพขั้นต่อมาที่ 15,000 ทุกคนก็จะเปลี่ยนท่าโจมตีด้วยเนาะอันนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเป็น Full AOE นะทุกคนอันนี้ถือว่าดีนะ เฮ้ยดีจัดเลยอะ <laughs> งั้นแสดงว่าพ่อหนุ่มอีกิตก็จะตก meta แล้วใช่ไหมผมว่าตก meta เลยทุกคนอีกิตนะโกโจดีกว่าอยู่แล้วนะรู้จักทรงแล้วเนี่ย อันนี้คือผมได้ buff เป็นตีเร็วมาทุกคน buff ตีเร็วนะขั้น2เป็น buff กากๆเลย อันนี้ buff Ethereal นะ buff ดีอยู่เหมือนกันอันนี้ เดี๋ยวดู damage ขั้นสุดท้ายแล้วกันนะว่ามันจะไปสุดได้แค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวก็อัพต่อเลยปึ๊บอ่ะ max แล้วอยู่ที่ 36,000นะอันนี้ buff ธรรมดาทุกคนนี่ buff ตีเร็วขั้น2นะเดี๋ยวดูตัวของอีกิตนะ Ethereal ตันอยู่ที่ 23,000ทุกคน เรียบร้อยนะโกโจตัว meta ตัวใหม่ในอัปเดต1นะใครที่ไม่มีผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องมีนะตัวนี้เก่งมากนะทุกคนนี่ขนาดยังไม่ปลดล็อก limit rate นะคือถ้าปลดล็อกเองเนี่ยก็น่าจะแบบเก่งไปมากกว่าเดิมอ่ะทุกคน โอ้ 36,000อ่ะคือแบบถ้าเกิดเป็น buff Monarch นี่มันจะสุดขนาดไหนผมว่าน่าจะเป็นแสนได้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวดู skill ของมันก่อนแล้วกันนะว่าเป็น global skill หรือว่าเป็น skill ของใครของมันนะเดี๋ยว <laughs> รอเงินแป๊บหนึ่งเงินไม่พอนะนี่ขนาดแบบอัพตัวเงินมาเต็มพิกัดเลยเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองกด skill ดูแล้วกันเนาะ หนึ่งครั้งปึ๊บ โอ้ยแอนิเมชันสวยจัดเลยอะทุกคน เนี่ยอย่างชอบเลย black hole หลุมดำแบบอย่างเท่แล้วดู map ดิ สวยจัดเลยทุกคน อ่ะอันนี้ก็จะติด cooldown ไว้หนึ่งตัวนะสามารถเปิด auto ได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันอ้าวไม่ได้ทุกคน เป็น global cooldown นะก็คือกดหนึ่งครั้งเนี่ยทุกตัวก็จะติด cooldown หมดทุกตัวเลย มันกี่วินาทีนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้สังเกตน่าจะ60วินาทีนะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันเปิด skill อีกครั้งหนึ่งก่อนละกันนะปึ๊บกี่วิ เท่าไหร่อะ เท่าไหร่ อ๋อ1 นาทีทุกคน ก็1 นาทีจะ cooldown เสร็จนะ นี่ เอาเรื่อง คือผมคิดว่านะทุกคน อัปเกรด limit rate เนี่ย น่าจะมาในอัปเดตหน้าหรือเปล่า เพราะว่าสุคุนะเนี่ยมันก็มาอัปเดตหน้านะ อัปเดตนี้เนี่ยมีแต่อิตาโตริ ยังไงก็น่าจะรอดูอัปเดตหน้าแล้วทุกคน อัปเดตหน้าสุคุนะมา นั่นแหละ ไป เดี๋ยวไปเจอกันล็อบบี้ก่อน ทุกคนก็กลับมาล็อบบี้แล้วนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ <laughs> บอกลากันเพียงเท่านี้ก่อน คือปากเป็นร้อนในนะ อาจจะพูดไม่ชัด พูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็มา evo โกโจให้ดูเนาะ จากตัว mythic เนี่ยกลายเป็นตัว secret ทันทีนะ แล้วก็ส่วนของ buff ผมอาจจะสุ่มได้ไม่ดีเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะหา buff โมนาดมาให้ได้นะ ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องปั้นอยู่ดีทุกคนเนาะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเอา buff โมนาดมาให้ดูอีกทีนึงก็ได้ แล้วก็ปั้น stat ให้แบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ก็นั่นแหละ รหัสหลักอาจจะไม่ได้โมนาดนะ เพราะว่ารหัสนี้จนจัดเลยทุกคน แล้วก็เป็นรหัสที่ดวงโคตรจะซวยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วนะ ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกม Roblox เนี่ย ก็ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ส่วนตัวของโกโจเนี่ยผมก็รับ EVO เช่นกันนะทุกคน ยังไงก็สั่งเข้ามาดูกันได้นะ ตัวน่าจะตัวประมาณร้อยนิดๆนะทุกคน ยังไงก็ลองมาใช้บริการดูกันได้นะ 1 วันน่าจะเสร็จนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามผมนะ ฝากติดตามด้วยกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I